สวัสดีครับพบกับผมบอลบอลสูงต่ำพารวยเช่นเคยนะครับ ยังไงก็ขอฝากกดติดตามช่อง YouTube เว็บไซต์ Thscore ด้วยนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ก็เราจะไปสรุปผลคลิปเมื่อวานนะครับ ก็ให้สูงไปคู่ลิเวอร์พูลนะครับ แล้วก็สเต็ปเราก็แตกนะครับ คู่เต็งลิเวอร์พูลเราก็กดไป สี่หนึ่ง ครับ ก็จะกินเต็มนะครับ เมื่อวานนะครับ ส่วนวันนี้นะครับผมก็จะไปวิเคราะห์บอลนะครับ วันนี้ผมขอไปลีกรองบ้างนะครับ เป็นโปรตุเกสดิวิชั่นสองครับ คู่ระหว่างเบนฟิก้า บี กับปอโต้ บี นะครับ เรทราคาอยู่ที่ราคาปอนะครับ ก็คู่นี้ราคาสูงอยู่ที่สองลูกครึ่งควบสามนะครับ เราจะไปดูตารางคะแนนนะครับเบนฟิก้า บี ก็อยู่อันดับหนึ่งนะครับ ก็แข่ง สิบหก นัดชนะ สิบ เสมอ สาม แพ้ สาม ได้ถึง สามสิบสาม ลูกนะครับ เสีย สิบแปด นะครับ แข่ง สิบหก นัดนะครับ ส่วนปอโต้ บี นะครับ แข่ง สิบหก นะครับ ชนะ หก เสมอ หก นะครับ แพ้ สี่ ได้ ยี่สิบสาม ลูก เสีย ยี่สิบเอ็ด นะครับ เสียก็ค่อนข้างเยอะอยู่ครับ เราไปดูสถิติที่พบกันนะครับ จาก ห้า นัดล่าสุดนะครับ ก็เป็นบอลสูง สาม นัดนะครับ เป็นบอลต่ำ สอง นัดนะครับ เราจะไปดูทางฝั่งเจ้าบ้านนะครับ ก็แพ้ไป สองหนึ่ง นะครับ เป็นบอลดิวิชั่นสองนะครับ ก็ดังนั้นครับ เจ้าบ้านนะครับ ยิงประตูได้จาก ห้า นัดนะครับ ยิงประตูได้ทุกนัดนะครับ หรือว่า สิบ นัดนะครับ ยิงได้ทุกนัดนะครับ ยิงได้ เก้า นัดนะครับ ส่วนปอโต้บีนะครับ ก็นัดล่าสุดนะครับ เปิดบ้านนะครับ ชนะเบนฟิลนะครับ สามหนึ่ง นะครับ ก็เป็นบอลที่ยิงประตูได้ทุกนัดนะครับ ดังนั้นนะครับวันนี้ผมฟันธงให้อยู่สูงคู่ปอโต้บีนะครับ หรือว่าเบนฟิก้าบีนะครับ อีกคู่หนึ่งก็เป็นคู่ลีกอินเดียนะครับ เป็นมุมไบซิตี้นะครับ กับเบงการูนะครับ คู่นี้ก็ราคาสูงน่าจะไหลไป สาม ลูกควบ สาม ลูกครึ่งนะครับ ถ้าเล่นสเต็ปก็ใส่ไป สาม ลูกควบ สาม ลูกครึ่งนะครับ สถิติที่พบกันนะครับจาก ห้า นัดล่าสุดนะครับ ก็เป็นบอลสูง สี่ นัดนะครับ เป็นบอลต่ำเพียงนัดเดียวนะครับ ส่วนสถิตินัด ห้า นัดล่าสุดก็เป็นบอลสูง สาม นัดนะครับ ต่ำ สอง นัด ส่วนเยือนนะครับ เป็นบอลสูง สาม นัดนะครับ ต่ำ สอง นัดนะครับ ดังนั้นนะวันนี้ผมฟันธงให้อยู่สูงคู่เต็งปอโต้บีนะครับ สอง ลูกครึ่งควบสามนะครับ สเต็ปสองเป็นมุมไบซิตี้นะครับ สอง ลูกครึ่งควบสาม สเต็ปสามเป็นอเมเรียซิตี้นะครับ เป็นลีกฮอลแลนด์นะครับ สูง สอง ลูกครึ่งควบสามนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามผลงานบอลบอลสูงต่ำพารวยด้วยนะครับ